ครับสวัสดีครับมาพ้อกับสไตล์ธนากรนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง ต้นตะเคียนครับที่เพิ่นว่า คือถึกดีแท้ว่าซั่นว่าเฮาก็ลองไปเบิ่งนำกันนะครับเนาะว่า อาจจะเห็นตัวใดเห็นตัวใดก็คอมเมนต์อยู่ใต้ข้างล่างนี้เลยครับเด้อ ป้าไปเบิ่งนำกันเลยครับนี่แหละครับคือต้นตะเคียนนะครับเนาะ ต้นตะเคียนที่ใหญ่ที่สุดครับใหญ่เลยครับ ใหญ่ยาวเลยครับ เรามาเบิ่งนำกันนะครับเนาะว่า เห็นตัวใดนะครับเนาะ เอา เดี๋ยวเอาแปลแป้งมาทาเพิ่นนะครับเนาะขอกันแล้วครับนี่ จุดธูปจุดอะไร ไม้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะลองทาแป้งมันนะครับเนาะว่าจะเห็นตัวไหนนะครับเนาะมาเบิ่งนำกันนะครับ มันนะครับเนาะ ขึ้นเลยครับเห็นบ่นะครับ เห็นตัวใดครับ เห็นตัวใดคอมเมนต์ด้วยครับเด้อ ครับนี่ เบิ่งออกนะครับเนาะเห็นตัวใด โอ้ยงามครับครับ เบิ่งออกเนาะครับเนาะเห็นตัวใดเนาะครับ นี่ครับเพิ่นจะให้โชคให้ลาภ นะครับเนาะ เอาเด้อครับเด้อ ให้เบิ่งใกล้ๆครับ เห็นเนาะครับเนาะเบิ่งเอาครับ สไตล์ธนากรพระมหา เจ้าแม่ตะเคียนนะครับเนาะ ครับ ตัวไหนน้อยเนาะคือชัดแท้ เห็นบ่ครับตัวหยังไงครับเนี่ย เบิ่งเอาเด้อครับเด้อเนี่ย รูปไปคือเก้าครับเห็นคือเก้าครับ เห็นเป็นเลขได้น้อยนี่เนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ ครับ ไม่มาไหวครับ ครับเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ เห็นตัวใดก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่า เลข4หรือเลข9ผมก็ฮู้จักกันครับเนี่ย นี่นะครับ ให้เบิ่งชัดๆครับนี่ให้เบิ่งใกล้ๆเลยครับเนี่ย เห็นตัวไหน ไม่ว่ากันนะครับเนาะมือบนิ่งครับโอ้ยบ่ได้ใช้ไม้กันสั่น เห็นเป็นตัวไหนเนาะบาดนี้เนาะ โอ้ บ่ฮู้ว่าเห็นเป็นตัวใด นะครับเนาะ งามครับต้นตะเคียนต้นตะเคียนใหญ่นะครับเนาะ ให้เบิ่งเอาเด้อครับเด้อผู้ใด มีเส้นในทางนี้นะครับเบิ่งแล้วก็ เตี๋ยวนะครับเนาะ อันนี้ก็หลายปีแล้วครับเนี่ยผมว่านี่โอ้มันเป็นบักร้อยๆปีบ่ครับเนี่ย ต้นตะเคียนต้นเนี่ยครับใหญ่คักอีหลีครับ นะครับ ว่าเพิ่นมาขอเนี่ยเพิ่นว่า เพิ่นถือกอยู่เด้ครับ นะครับเนาะ เป็นเลขหยังเนาะนี่เนาะผู้ใดเห็นก็ นี่นะครับเห็นกันจะๆเลยเนี่ยครับแต่ว่า ผมบ่กล้าเว้าออกนะครับเนาะ เห็นเป็น43วะ แต่ว่านี่เห็นเป็น43ครับ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดเนาะครับก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ แต่เห็นเป็น43เนาะครับเนาะเห็นเป็น43มาดูด้วยกัน พี่น้องเอ้ย ต้นตะเคียนเนี่ย ประมาณ100ปีครับผมถามไปแล้วประมาณ100กว่าปีแล้วว่า กัน มันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ อยู่หม้องนี้นำครับ นะครับเนาะ นี่ก็อยู่วัด ครับนี่เบิ่งเอาชัดๆนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งต้น ใหญ่ขนาดไหนเจ้าแม่ตะเคียนนะครับเนาะ นี่ครับ หมู่เพิ่นถือเพิ่นกล่าว มาถวาย นะครับเนาะ นี่ครับ ต้นใหญ่เบ้อเร่อเลยครับคุณฮอดคุณครับ คุณฮอดคุณนะ ใหญ่เลยครับ ผมบอกเลยว่าใหญ่จริงๆ เห็นไหมครับเป็นตัวใดบ้างครับเนี่ย ขอโชคขอลาภได้ไหมเนาะครับเนาะเจ้าแม่เอ้ย ขอโชคขอลาภไปเด้อครับเด้อ ดลบันดาลให้ FC เห็นจะๆได้เด้อครับเด้อ ให้ FC เห็นจะๆได้เด้อครับเด้อ นะครับ อยู่พุ่นครับก็เห็นชัดๆเนาะครับเนาะเยี่ยมของ เฮาขอที่แรกก่อนนะครับ ว่าเห็นจะๆเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับนี่ เห็นจะๆเลยครับเอาแป้งใส่ก็ได้เอาแป้งใส่อีกไหมบ้างก็ได้ที่ลบบ่ลบ แห้งแต่ชัดครับแห้งแต่ชัดขึ้นมา แห้งแต่ชัดขึ้นมาก็เก่าอีกครับ ผมเห็นเป็น43นะครับเนาะ43หรือ93นี่แหละ สองอย่างเนาะครับเนาะ ให้เบิ่งกันชัดๆจะๆเลยนะครับ ก็ผมจะเห็นเป็น43กับ93นี่แหละครับ43กับ93สองอย่างนี่แหละครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้ออุ้ยตัวนี้คือชัดแท้น่ะ เป็นตัวยังน้อยเนาะ ตัวยังน้อยเนาะอันนี้ก็ตัวง่ายๆนี่ครับเนี่ย นี่ ที่ดำๆนะครับนี่ นี่แล้วก็ตัวนี้บ่ใหญ่ดอกเด้อครับ เนี่ย เป็นเก้า เบิ่งนะครับเด้อ ให้ดูกันเต็มๆนะครับเนาะ ดูกัน ถ้าผู้ใดเห็นตัวใดก็คอมเมนต์อยู่ใต้คลิปให้ได้ด้วยครับเด้อเห็นกันคือกับสไตล์ธนากรเนาะครับ เนาะครับเนาะ มันจะเห็นเหมือนกันไหมเนาะครับเนาะ เห็นคือกันมาเนาะนี่เนาะ เห็นคือกันมาครับ ให้ดูกันชัดๆจะๆเลยนะครับเนาะ นี่ครับ นี่นะครับเนาะ ต้นตะเคียนร้อยปี นี่ก่อนนะครับเด้อพี่น้องเลย เห็นตัวใดก็ นั่นเด้อครับ เห็นชัดอยู่ครับผู้ใดเห็นก็เห็นชัดอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย มาดูกันมาดูกัน ความชัดความขลัง เพิ่นให้โชคเพิ่นให้ลาภนะครับเนาะ นี่ครับ เพิ่นให้โชคให้ลาภไปเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา นะครับเนาะ นี่ครับเนี่ย เบิ่งชัดๆนะครับ ครับเนาะโอ้ย เพิ่นให้แล้วล่ะครับ เพิ่นให้แล้ว นะครับเนาะ นี่ครับ ให้มาเบิ่ง พระใหญ่ ครับ ครับเนาะ หลวงพ่อใหญ่สมัยโบราณครับ มี คนไปไหว้อยู่ครับ เนาะครับเนาะ นี่คือต้นตะเคียน โอ้ใหญ่ครับครับ ครับถ้าผู้ใด มักคลิปนี้ก็ ให้เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ พี่น้องทั้งหลายก็ให้เบิ่งเอานะครับว่าได้ตัวใดเห็นตัวใดเนาะครับเนาะ ก็สไตล์ธนากรก็ หาโชคหาลาภมาให้ กับFC ทุกท่านนะครับ ไปเบิ่งเอาแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สไตล์ธนากรด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิป ต่อไปนะครับเนาะเฮ็ดคลิปใหม่ๆขึ้นมา ให้พี่น้องได้โชคได้ลาภเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่นี้นะครับ สวัสดีครับ